ผู้ใดข้านมาหา ข้านไปค่ะ ยาย มาคือพญาข้างขากตัวเมื่อคืนนี้แท้นกก่อนค่ะ
ขอบคุณแม่นกนะคะ
<laughs> กุมารทองเขาแล้ว <laughs> เวยงวดต่อไปต้องเขาอีก <laughs> ขนมจานแล้วก็สุกี้ค่ะ ขอบคุณใครเอ่ย
ขอบคุณพ่อออดนะคะ
ครับ
พ่อออดนะคะ
<laughs> แซ่บวะเอาบอกลูกออดูแซ่บสำใด
น้ำจิ้มพ่อออดเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่เลย อร่อย
ได้อยู่ จิ้มขนมจีนนะคะ
เสียงหัวเราะวิต้า
จะให้ซิมอันนี้แซ่บแห้ง หลังจากเรียนพิเศษเสร็จนะคะ เราก็มากิน สุกี้กับขนมจีนค่ะ แล้วก็มีนมสดนะคะ และมีขนมอร่อยมากเลยค่ะ อาหารจากแม่แพรนะคะลูกออส
ด้วยขนมจีน
แม่นกนะคะ รอบดึกก็จะเป็นของแม่นกนะคะ แซ่บหลาย นาคีน้อยเช้านะคะ ยินดีกับทุกท่านที่ เย้
นี่
เต้นทีนี้เต้น
แดนเซอร์ไม่เพลงโชว์เต้นเต้นเพลงโชว์ทุกวันเนี่ยเอาเต้นท่าที่พี่เมย์บอก5 6 7 8มันก็จังนกเพนกวินเถอะ มันก็จังนกเพนกวิน
ทำแบบนี้ไง
ฮะ
เห็นบาปลูกเลย
ห้า
ไอ้หลาน
โอ้ยเนาะ กระบะคอยใส่หมองไรอดีตล้มมาหอดเอวบัดเนี่ย ห้า
ขอบคุณมานะคะวันของวันเกิดล่วงหน้าโอเค เดี๋ยว โอเค นี่ค่ะขึ้นเวทีวันนี้กับชุดสีน้ำเงินค่ะ เตรียมแล้วมี น้ำด้วยนะคะ นี่น้ำอุ่นนะคะ ของมาดามอาอายน้องอาอาย โอเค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 กลัวน้ำหอมแล้ว
อยากจะมาแกะของ จาก มาลีนะคะของขวัญวันเกิด เราจะมาแกะกันเลยนะคะ
ให้ล่วงหน้าเลยใช่ไหมคะ ให้ล่วงหน้าใช่ไหม โอเค มาม่าอยู่นครนายกไงอยู่ไกล
จาก มาเปียนะคะ
ก็ตื่นเต้นน้ำแถว่า ให้ล่วงหน้าเลยใช่ไหมคะ
จิ้งหรีดทอด
ให้ล่วงหน้าใช่ไหม เอาคือซ้ำนี่ของงานอ่ะอีหลาเฮ็ดหยัง อีหลากดอันไหนให้ยาย เดี๋ยวตัดต่อให้อีก
ได้พวกของที่หลีโอเลย
โอเค
วันนี้หนูมาแกะของขวัญจากมา มาลีนะคะ
<laughs>
ให้ล่วงหน้าเลย ขออนุญาตนะคะ
ลูกสาวแก่ของขวัญพ่อจ๋าขึ้นเวที ตื่นเต้นด้วยจังเลยป้าบุ๋มลุ้นหน่อยป้าบุ๋ม
นครนายกมะยงชิด
แล้ว
แนวแนวแนว
แนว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  อะไรเอ่ย
เสื้อขนมิงลูก
ว้าวแกะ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 ใส่ได้ไหมคะแกะแกะ ว้าว เสื้อสวยเลย อ๋อคุณย่าก็ดูช่วยหลานว้าวสาวเกาหลี ขอบคุณค่ะ <laughs> กราบกราบ <laughs> นี่มาหน่อย
อันนี้ได้หน้าเวทีจากคุณย่าไอ
คุณย่าแม่ไอแม่ไอ อ๋อแม่ไอแม่ไอแม่ไอ แม่ไอแม่ฮักของอันนี้น่าจะเป็นของย่าหรือเปล่า ของอีหลานเลยแต่ว่ามันใหญ่
คาดผม
อาที่คาดผมจากแม่ไอ
จากย่าไอ
สวย
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
นี่ได้สอง
อันนี้
เสื้อแบบ
เอาไว้ใส่หน้าหนาเก็บไว้เก็บไว้
อันนี้เป็นเครื่องสำอาง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อันนี้หนูไม่รู้ว่าคืออะไร
อันนี้เป็นน้ำหอม
เป็นน้ำหอมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ของที่ได้หน้าเวทีเยอะมากเลย
มากเลย โอ้ มากเลย เยอะเลย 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 แล้วก็มีข้าวจากแม่แพรแล้วก็แม่ขนมจากพี่เพลง ว้าวขนมจีนของโปรด
ผ่านน้ำยา
น้ำยาค่ะน้ำยา ว้าอันนี้คงจะเป็นอันนี้ของคุณยา ฮะมาลัยโอ้มาลัยจากใครลูก
บ้านฮักบอสน้อยค่ะ
ว้าวน่าจะเป็นแม่แม่ถูกหวยด้วยใช่ไหมป้าบุ๋ม เอาค่ะเอ้ยดีใจดีใจ ขอบคุณค่ะ แม่แม่ที่ถูกหวยทุกคนนะคะ ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะอำเภอนาดีของเรา ว้ายสุดไป ไม่รอแท้
ประมาณ10 ฟุตเนี่ยละ
รีบชุดบอกรอแท้
แม่อ้อยออสเตรเลีย
อ๋อแม่อ้อย
ไม่ยัง
ไป
ว่ามันทาหอดร้อยรูปแล้ว
รอ ไม่ลอยรูปแล้วมันนักคุยแท้ลอยรูปกันนะ
ไอ้ชมให้ไม่ไหว
หล่อมาก
ยุ่งเก็บมันก็เขาจะมือ
รอติดตามนะคะ อำเภอนาดีจังหวัดปราจีน ส่งพระเจ้าขึ้นเวทีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนค่ะ ชุดหล่อๆจากแม่อ้อยออสเตรเลียค่ะ หล่อๆจากแม่อ้อยออสเตรเลียค่ะวันนี้ลูกชายหล่อมาก ขอบคุณแม่อ้อยออสเตรเลียนะคะ